สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเอเซียทอโต้นะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ มาแนะนำนะ คันนี้เป็นสภาพแรกเข้าเลยนะคะ รอปรับสภาพนะคะกับเจ้า Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ จี ตัวน้ำมันล้วนนะคะ มาในโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ บอกเลยว่าสภาพนางฟ้ามากๆนะคะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ราคาหลักแสนเท่านั้นเองนะคะ กับออปชันนะคะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเต็มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ให้ด้วยนะคะ อ่าตัวออปชันของเขานะคะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าครบจัดเต็มเป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยคันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขาก็จะได้เป็นนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แบบ Bi แอล อี ดี นะคะ ไฟ Daytime Running Light ครบเลยนะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ ถึง สองตำแหน่งด้วยกันนะคะ ด้านหน้านะ ป้ายทะเบียนสวยๆเลยนะคะ อ่า กันชนหน้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เทานะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของล้อนะคะของเขาก็จะได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ รัดด้วยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ เดี๋ยวเราดูแลให้อย่างแน่นอน คันนี้นะคะยังไม่ได้ทำสปานะคะ เป็นสภาพแรกเข้าเลยนะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวเราเก็บงานให้ทุกจุดอย่างแน่นอนอ่ะตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวด้วยนะคะแล้วของเขาก็จะมีระบบนะคะ เป็นตัวแจ้งเตือนมุมอับนะคะอ่าก็ครบเลยนะคะ แล้วก็ ตัวมือเปิดของเขานะคะ ได้เป็นสีโครเมียมนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ กระจกนะคะ เป็นกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะคะ เราติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยเลยนะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูภายในคร่าวๆนะคะ ภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ได้เป็นโทนสีดำ piano black สวยๆเลยนะคะ เป็นสภาพแรกรับนะคะ รอปรับ อ่าก็ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นแถบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำด้านแบบนี้นะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวเราแกะโครงสร้างให้ดูนะคะนี่โครงสร้างนะคะก็เดิมๆเลยนะคะ ตัวน็อตนะเดิมๆสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจตรงรุ่นปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างตัวรถเลยนะคะคันนี้ก็ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ตัวเม็ดอาร์นะคะ เรียงกันแบบนี้เลยนะคะ ลึกๆเลยนะ บอกเลยว่าสภาพแรกรับนะคะ นางฟ้ามากๆเลย เดี๋ยวเราปรับสภาพให้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างนะ มีถาดยางรองเท้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะโฮม Camry นะคะ แล้วก็ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เช่นเดียวกันนะ และตัวเบาะนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีขาดนะคะ เบาะสภาพใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะมีตัวม่านให้ด้วยนะคะ เป็นม่านบังแดดนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ อ่า ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เป็นรถขนาดไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีแอร์ตอนหลังมาให้นะคะ ถึง สอง จุดแบบนี้เลยนะคะ พร้อมรูเสียบ ยู เอส บี นะคะ ขนาด สิบสอง โวลต์นะ อ่า ก็ครบเลยนะคะ มีไฟส่องสว่างให้นะคะ ด้านข้างแบบนี้ด้วยนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขาก็จะได้เป็นไฟท้ายนะคะ แบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ ให้ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ โลโก้ Toyota นะคะ โลโก้ Camry นะคะ อยู่ครบเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ อ่า ก็ไฟท้ายนะคะ เดิมๆเลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ โคมไฟไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บของกันต่อเลย ด้านหลังห้องเก็บของเขานะคะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ก็ใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ เราก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะ อ่า โอ้หนักมาก อ่ะ นี่นะคะ ในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ แม่ลงแม่แรงนะ เรามีให้ครบเลยนะคะ โครงสร้างนะคะ เดิมทั้งหมดนะ น็อตเดิมนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่เคยถูกแกะถูกเปลี่ยนเลย คันนี้นะคะ บอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะ ในส่วนของบอดี้ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวรอทำสปาให้นะคะ คันนี้เป็นสภาพแรกเข้านะคะ รอปรับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ออปชันนะ ในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังนะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ โทนสีดำ piano black นะคะ เลขไมล์ของเขาวิ่งไปที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลตามการใช้งานจริงนะคะ ไมล์แท้นะ และคันนี้นะคะ รถโครงสร้างเดิมประวัติศูนย์นะคะ เป็นรถหมดหมดสัญญาเช่านะคะ ก็ถือว่าเข้า maintenance นะคะ ตามศูนย์นะคะ ตามรอบของเขาตลอดเลยนะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็น multifunction นะคะ มีปุ่มควบคุมเสียงนะคะ โทรเข้าโทรออกรับสายนะคะ มาพร้อม cruise control นะคะ คันนี้ก็ได้ระบบความปลอดภัยนะคะ เป็นระบบเบรกนะคะ แบบ เอ บี เอส นะคะ อ่า แบบ อี บี ดี ก็มีให้นะคะ ครบเลยนะ คันนี้นะคะ ระบบค่อนข้าง แน่นหนานะคะ ออปชันค่อนข้างดีเลย แล้วก็ในตัวจอของเขานะคะ ก็ได้เป็นจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ เดิมโรงงานนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ฟังเพลงเปิดวิทยุได้เลยนะคะ ก็ครบเลยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ของเขาได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เป็น Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ระหว่างคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารฝั่งด้านหน้านะคะ ก็แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะคะ ในส่วนของเกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมระบบระบบ Wireless Charging ให้ด้วยนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะคันนี้ ครบเลยนะคะ มาพร้อมที่วางแก้วนะคะสองตำแหน่งนะ แล้วก็ตัวที่เสียบสายนะคะ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ปลั๊กเสียบนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ อ่า ด้านในก็ถือว่าสภาพโอเคเลยนะคะ สภาพดีเลยนะ แล้วก็ของเรานะคะมีในส่วนของตัวม่านนะคะ ม่านหลังนะคะ เป็นม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ อ่า ม่านกันแสงนะคะ ด้านหลังก็ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ระบบต่างๆนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับตัวห้องเครื่องนะคะ ของเขาก็จะได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ สองพัน ซีซี นะคะ เครื่องสี่สูบนะ ตัวเครื่องนะคะ สภาพเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ ไม่มีรอยหนูแท้สายฟงสายไฟเลยนะคะ แล้วก็ตัวหม้อน้ำแบตเตอรี่นะคะ เรามีเช็คให้อย่างแน่นอนนะคะ อ่า ก็เป็นเครื่องยนต์โตโยต้านะคะ บอกเลยว่าเครื่องสภาพดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหล ไม่มีไอนงไอน้ำเลยนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลย แผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่กรอบไม่ร่อนนะคะ ตัว sealer นะคะ เดิมทั้งหมดเลยนะคะ อ่าสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถดูคลิปเต็มของเราได้เลยนะคะ รีวิวให้ดูแบบละเอียดเลย ตัวสติกเกอร์คำตรงคำเตือนต่างๆนะคะ อยู่ครบเลยคานหน้านะคะ สภาพดีมากๆ ไม่มีรอยชนหนักเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ตัดต่อใดๆอย่างแน่นอนนะคะ ก็คันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่ๆฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ตลอดสัญญานะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้เช่นเดียวกันนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย หรือใครอยากซื้อสดก็มีเล่มพร้อมโอนอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะ หรือทักแชท add ไลน์กันได้เลยนะคะ พร้อมให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ